สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา แล้วก็อยู่ใน Rainbow Six Siege ใน part ที่ สาม นะครับ ใน part ของการ setting แบบ Pro Player นะครับอ่ะอันนี้ผมเซตจอที่เป็นแบบ สี่ต่อสาม นะครับ ส่วน เอ ดี เอส ผมอยากใช้ แปดสิบสาม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้ปรับค่าอะไรนะครับ ก็คือผมปรับแค่ค่า Aspect Ratio ของจอนะครับนะครับผมนะเป็น สี่ต่อสาม นะครับ แล้วก็ Field of View ผมก็จะใช้ แปดสิบสาม เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ Field of View ก็คือภาพในเกมนะครับ อันนี้ผมจะปรับให้ดูเลยเอาอ่ะยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคอ่ะทีนี้ในมุมมองคุณนะครับ เรามาดูกันนี่แล้วนะครับอ่ะเอามอนไปก่อนแล้วกันอ่ะเนี่ยโหมดที่ผมชอบอ่ามาซ้อมยิงบอทเล่นนะครับ ก็จะมีโหมด Disc Bomb Disc Bomb ก็คือการอย่างที่ผมบอกเอา bomb เข้าไป plant นะครับก็ต้องถือ defuser เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะโอเคเอาเอาแซมมาแล้วกันโอเคนะครับ
Your mission is to locate and defuse a bomb.
ภาพมันก็จะยืดหน่อย นะครับเนี่ยนะมันจะยืดยิงง่ายนะครับจะเห็นหัวคนใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ เวลาเราเล่นเราเกิดมาเราก็ยิงกล้องก่อนนะครับอ่ะอันนี้ไม่ต้องไล่ยิงบอทกันเลย
A bomb has been located. Move to its location and plant the defuser. Defuser planted. Protected from enemy action. Forty-five seconds. Enemy has located the defuser.
Thirty seconds until bomb is defused. Hostiles have located the defuser. Fifteen seconds to go. Five seconds left until the bomb is defused. Hostage successfully defused. We have been eliminated.
โอเค โหมดนี้มันมาเยอะนะครับ แล้วมันก็จะเห็นมุมมองแต่มุมมองไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือมุมมองนี้มันจะกว้างขึ้นนะครับ อ่ะ เราไปส่วนอันอื่นเลยนะครับ ผมยังไม่พูดถึง Field of View เนาะ เออ ลืมนะครับ นะครับ Field of View นะครับครับ โหมด Field of View ตัวอะไรก็ได้นะครับ
Your mission is to locate and defuse a bomb.
โหมด Field of View ก็คือนะครับ เข้าไปดู แล้วก็ Field of View แปดสิบมา แล้วก็ออกภาพมันก็แบบนะภาพมันจะหดเข้ามาหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเก้าสิบนะดู
최근 수도권의 인구가 이천오백육십만 명에 도달한 가운데 서울은 미래를 비추는 지향이라 할 수 있습니다.
ค่าพอค่า Field of View เปลี่ยนเราต้องไปเปลี่ยนนี้ด้วยนะครับค่าของ
서울은 최근 스무 개의 새로운 관 광 명소를 개발함은 물론
Overhead Mouse Sensitivity
세 계적인 대도시 로
แล้วก็ต้องตั้งเป็น normal ก่อนนะครับอันนี้มันตั้งให้อัตโนมัติครับ
끊임 없이 성장하고 있 습니다. 녹지공원에서부터
แต่นั้นคือผมให้ดูคือการคำนวณนะครับ
상업 허브까지 서울은 누구나 즐길 수 있는 다양한 문화적 경험을 제공합니다.
With a population that has recently reached twenty-five point six million, Seoul is a window to the future.
เห็นไหมครับ
Our metropolis keeps growing, having just recently developed twenty new
ก็จะ กว้างขึ้น เนี่ยพอเล็งไปมันก็จะเห็น หัวศัตรูง่ายขึ้นยิงง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้อ่าโอเคเรากลับไปที่เมนูนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Pro Player กันเลยดีกว่านะครับเมื่อ part ที่แล้วผมพูดถึงเรื่องเมาส์เรื่องการ setting ต่างๆไปแล้วนะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของ Pro Player ว่าเราเซตกันแบบไหนนะครับ มันมาจากค่าอะไรนะครับยังไงเรามาดูกันนะครับ เรามาดู part นี้นะครับของ Rainbow นะอย่างเช่นผมชอบคนนี้มากเลย P E N G U เพนกูนะครับเพนกูเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็เคยเป็นนักแข่งของ จี ทู นะครับ นี่ครับเขาจะบอกเห็นไหม ก็จะใช้เมาส์เห็นไหม ที่ report rate ที่ หนึ่งพัน เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อันนี้คือชื่อทีมเป็นสตรีมเมอร์ของ Twitch นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตรงตรงนี้ เพนกูชื่อเพนกูนะครับ เมาส์ที่เขาใช้ก็คือ Logitech G Pro X นะครับ Super Light White นะครับ อันนี้ที่เขาตั้ง report rate ก็คือ พัน นะครับ ดี พี ไอ สี่ร้อย ดี พี ไอ นี้จากไหนก็คือตรงนี้นะครับ ตั้งนี้ สี่ร้อย ของเขานะครับ report rate นะครับ ตรงนี้ก็คือ พัน นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่ะ อันนี้อ่ะ multiplier เขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเห็นไหมครับเห็นไหมครับของเขาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองสองสาม ปกติมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ถูกป่ะครับ เอาเราต้องเอาค่าเนี้ยไปใส่ในไหน ในที่ผมบอกก็คือค่า multi ค่า game setting ก็คือใน my document นะครับ ที่ผมบอกนะครับ my document นะครับ my document เอ่อ document แล้วก็ my game นะครับ Rainbow Six นะเข้าไปที่ database นะครับ แล้วก็นี่ครับ game setting จะเป็นหน้านี้ออกมานะครับเนี่ยแล้วก็แก้ตรงนี้ คือถ้าไม่อยากให้ไฟล์เสียหายคือเอาไฟล์ไปเซฟก่อนไปไว้ ไปเซฟที่ไหนก็ได้นะครับ เอาไฟล์ไปเซฟก่อนนะครับ เวลาเราแก้ปุ๊บเราเอาตัวเลขใส่อย่างเช่น คุณเอาตัวเลข เมื่อกี้เขา ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็แก้ใส่ ใช่ไหมเขาเพนกูนะครับ อ่ะมาอธิบายอ่ะ ผมข้างนอกมา โอเค แล้วแก้ใส่นะครับ แล้วก็มาแก้ใส่ในนี้ นะครับ เวลาแก้ใส่ปุ๊บ เราต้อง เซฟเข้าไปถ้าจะเซฟต้องเซฟด้วยนะครับ แต่นี่ผมจะไม่เซฟนะครับ ก็คืออันนี้คือการค่า setting แบบ Pro player set นะครับ อ่า แล้วก็ของ Pro player เนี่ยเขาจะไม่ใช้ standard window ครับ เขาจะใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบาย อันนี้ปิดไปก่อน อันนี้ไม่เซฟนะครับ อ่ะ อันนี้ นี่เห็นไหมครับ sensitivity อ่า ฮอนะครับ กับ ver หกหก ของเรา ของผมเป็น เก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ของผมเป็น option ผมเป็น rolling สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับเอาเขาผิดนะครับตัวที่นี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เห็นไหมครับ ของเขาเป็น หกหก เห็นไหม นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูของเขาต่อนะครับ อ่ะ ของเขาใช้ อ่ะ Windows Sensitive Windows Sensitive ไหนหาตรงนี้ครับ ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วไปที่ Mouse นะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่แต่ standard ของเราจะอยู่ที่ เจ็ด ผมก็ใช้ที่ เจ็ด นะครับ ไม่ได้ใช้ที่ หก เหมือนเขาเพราะ มันไม่ใช่พวกตัว wireless ที่ผมใช้ ผมเป็นเมาส์สาย ก็เลยแบบเพิ่ม เอาที่เราสะดวกนะครับ ดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้ไปปรับ เมาส์ sensitive ใน Windows นะครับ ปรับตรงไหน อันนี้รู้แล้วนะ อ่า ทีนี้ เอ ดี เอส เนี่ย อันนี้ก็คือของเขานะครับ เขาเอามาใส่ เราก็ไปตั้งค่าตามเขาเลย เข้าไปใน เอ ดี เอส sensitivity แล้วก็ไปใส่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ scope ที่มีใส่ก็จะเป็น มันจะเป็น red dot อ่า holo หนึ่งจุดห้า ACOG สามจุดศูนย์ ใช่ไหม แล้วก็ อ่า สิบสอง ผมจะไม่ผิดนะ เออ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ แล้วก็สิบสองมั้ง อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะ ตามนี้เลย เพราะว่าในในใน scope ของ เอ ดี เอส เนี่ย ไอ้ scope สี่อันเนี่ย สี่จุดห้า กับ สี่จุดศูนย์ เนี่ย กับ ห้าจุดศูนย์ ยังไม่มีมานะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีแค่ หก อันนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ มีแค่ หก อันนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีเกินมากกว่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หก อันนะครับ ตามนี้นะครับ Field of View เขาเช่นที่ เก้าสิบ เห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้จอนะครับ ASUS ล็อกนะครับ สวิตตามชื่อเลยนะครับ ความถี่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือการจอนะ อันนี้ความละเอียดของจอ เห็นไหมเขาใช้ Aspect Ratio เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mouse pad นะครับ แผ่นรองเมาส์นะครับเขาจะบอกด้านล่าง mouse pad นะฮะ คีย์บอร์ด handset เขาใช้อะไร เราก็จะมาดู เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้นี่ฮะ ไอ้ Pro Player Setting นะไว้ให้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าไปดูปัจจุล่าสุดปัจจุบัน ให้ไปดูใน twitch ของพวกเขากันนะครับ เราจะเห็นชัดกว่าตรงนี้ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตหรือยังไง อะไรยังไง อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับนะนะครับนะไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ ก็อย่างเช่น อันนี้ก็แปดอันนี้ก็พวกนี้ใส่หมดเลยนะครับ อีกคนหนึ่งคนที่ผมชอบก็คือ Blue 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 ที เอส เอ็ม อ่ะมี Blue ที เอส เอ็ม Blue ก็ใช้ Project ยู เอส เหมือนกันนะครับ Spotlight Y นะครับ หนึ่งพัน ดี พี ไอ สี่ร้อย อันนี้คือ ศูนย์ ดูนะครับ ตัวเลขไม่เหมือนกันนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่คือ Standard นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นี่เพิ่มมา แล้วก็ไปใส่ตัวค่าใน Multiplier ที่ผมบอกให้ไปแก้นะครับ ใน Setting ของ อ่า My Document ที่อยู่ใน My Game นะครับ แล้ว Rainbow Six แล้วก็ Database นะครับ ไปแก้ในตรงนั้นนะครับ ไปใส่เอาค่านี้ไปใส่นะครับ นะครับ นี่ก็คือค่าของ Blue เขาใช้นะครับนะเขาเซตอันนี้เขาปรับปรับค่าเขาเอง อันนี้ Mouse Sensitivity นี่ใช้เยอะมากเลย เมื่อก่อนเขาใช้ เก้า นะ เดี๋ยวนี้ใช้ แปดสิบเก้า แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ตามนี้นะครับ อันนี้จอ สองร้อยสี่สิบเนี่ยอ่ะเนี่ยสี่ต่อสามเห็นไหมเนี่ย จะมาดูเนี่ยนักแข่งก็จะใช้ สี่ต่อสาม กันเยอะมากเลยเห็นไหมแล้วก็สี่ สิบหกต่อเก้า สามต่อสอง เนี่ยครับ ตามเนี้ยนะครับ นี่คือวิธีการ setting แบบ Pro Player นะครับ ที่เขาใช้นะครับ พอเข้าใจเนาะนะ อ่ะทีเนี้ยรู้ยังไงว่า setting เซตตั้ง ตรงไหนจะตั้งค่าอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ให้ไปย้อนดูนะครับแล้วก็ ลองลงมาทำเราชอบ pro player คนไหนเราไปเซตตามดูเขานะครับ ว่าดูที่เราเล่นได้ไหมครับนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องเรื่องของที่ผมบอกเรื่องของเมาส์เรื่องของโปรแกรมเมาส์หาซื้อเมาส์ที่มันแบบถามมาก่อนว่ามันมีโปรแกรมที่มันเป็นโปรแกรมที่แบบ เกี่ยวกับเมาส์ไหมเกี่ยวกับคีย์บอร์ดไหมนะครับมันจะมีผลมากกว่านะครับถ้าไม่มีก็ดูข้างล่างว่าสวิตช์เมาส์มันมีปรับไหมว่า report rate นะครับว่ามันปรับได้ไหมร้อยยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์ ร้อยสองร้อยห้าสิบห้าร้อยหนึ่งพันเงี้ย ดี พี ไอ สี่ร้อยเงี้ยเราปรับที่เมาส์ก็ได้อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าอย่างนั้นใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องใช้ไปไปไปพึ่งโปรแกรมเมาส์นะครับอันนั้นก็เล่นได้นะครับ อ่ะแล้วก็ ตอบสนองหลายๆอย่างนะครับแต่ของเมาส์นี้ก็คือเขาคงจะจบกันตรงนี้ผมก็จะใส่ลิงก์ต่างๆพวกนี้ไว้ให้นะครับให้ทุกคนดูนะครับ นะครับนะ อ่ะอันนี้ก็คือค่าของจอจะเป็น stretch แบบไหนจอจออันไหนเขาเรียกแบบจอแบบ stretch ก็คือยืดออกนะครับส่วนจอแบบ black bar เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ไว้ อันนี้ก็จะเป็นค่าเลขเมาส์อ่า เหมือนกันเนี่ยแล้วก็มาค่าใน rainbow มันก็จะบอก ทอม อ่า อ่าโอเค แล้วก็ sensitivity หนึ่งเราเท่าไหร่ก็ ใส่ไปผมสิบเอ็ดนะ เอ่อ multiplayer สองจุดศูนย์ ปกตินะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนค่านะครับก็สองศูนย์ ก็หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับ Aspect ratio ผมใช้ห้าต่อสามมีไหม อ่ะเนี่ยมันจะบอกห้าต่อสามแบบ มันใกล้เคียงที่สุดก็คือห้าต่อสามนะแบบ stitch ไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้ stitch ก็คือจอยืดนะครับเข้าใจว่าเออแต่ถ้า black bar จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับตามที่ผมให้รูปให้ดูนะครับ อ่า stitch stitch จะเป็นแบบนี้นะครับ black bar ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะดูภาพจะได้เข้าใจ นะครับแล้วก็ นะครับมาใส่เนี่ยมันก็จะบอกค่า ดี บี แอล มานะครับมา เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะมอนิเตอร์คุณเท่าไหร่ของผมมัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นิ้วอ่ะ นะครับอ่ะ Field of View แปดสิบสามสมมุตินะ ดี พี ไอ สี่ร้อยนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับตามเดิม นะครับก็ดู ก็ดูนี่ครับมันก็จะบอกค่านะครับ การตอบสนองมันมัน multiplier หนึ่งเท่าไหร่ เนี่ยนะครับนี่ก็จะบอก ค่า default ก็ศูนย์จุดศูนย์เห็นไหมครับเนี่ย จะตอบ ตัวนี้ก็คือมาบอกว่าเราค่าตอบสนองของ แต่ละอันเป็นยังไงนะครับแต่แต่ที่ผมเคยพูดมาตั้งแต่ part ที่สองแล้วนะครับ อันนี้ก็มาลองใส่ดูนะครับอันนี้มาลองใส่ดูนะครับ นะคุณจะไป convert to game อะไรอ่า เล่นเช่นคุณเล่น Aimlab มาอืม Aimlab หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณ ศูนย์แปดศูนย์โอเค Aspect ratio ห้าต่อสี่นะครับ สามารถเอาไปเทียบเอ็มได้อ่ะห้าต่อสี่ stitch ยี่สิบสี่นิ้ว sensitivity อันนี้ไม่บอก ดี พี ไอ สี่ร้อยอ่ะ มันก็ดูมา อ่ะมันก็จะบอก Aimlab นะฮะบอก อยู่ เดี๋ยววิวคุณใช้ก็เจ็ดสิบดีอ่ะเจ็ดสิบ ผมไม่ได้ใช้สิบต้อยอ่ะ อืม นี่มันก็จะบอกออกมาเห็นไหมแต่ละเอ็มใช้เท่าไหร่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 ครับการตอบสนองเท่าไหร่นี่มันก็จะบอกหมดเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยค่ามาเนี่ยค่า Aimlab ก็โผล่มาเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เอาไปลองเล่นดูนะครับ นะครับว่ามันตอบสนองเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินะฮะน้อยกว่า ตรงนี้นะครับอ่ะ ค่าต่ำสุดตอบสนองเท่าไหร่ค่าสูงสุดค่าดีปกติตอบสนองเท่าไหร่และค่าสูงสุดตอบสนองเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ก็คือตอบสนองค่อนข้างที่จะ เราพอใจไหมตรงนี้ถ้าไม่พอใจเราก็ไปแก้ที่ multiplier นะครับให้มันตอบสนองเร็วขึ้นหรือจะให้มันตอบสนองช้าลงก็แล้วแต่เรานะครับตรงนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ก็ ก็จบ เรื่องของ setting เพียงเท่านี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยอะไรก็ ถามมานะครับผมจะตอบให้เท่าที่ตอบได้นะครับอันไหนที่ผิดพลาดอันไหนที่ไม่ดี ผมก็ต้องขอโทษอันไหนบางทีผมพูดผิดนะครับอย่างเช่นบางทีผมอาจจะพูด sensitivity ไม่รู้ผมพูดหรือเปล่า part นี้หรือ part ก่อนหรือ part ก่อนหน้านี้ ผมจะพูด sensitive มันคนละความหมายครับ sensitive มันคือ ความอ่อนไหวส่วน sensitivity เนี่ยมันคือการตอบสนองความไวนะครับมัน มันคนละเรื่องกันนะครับมันคนละอย่างกันเลยความอ่อนไหวกับการตอบสนองความไวนะ นะครับอันนี้ก็ขอโทษด้วยถ้าผมพูด อะไรผิดไปนะครับ ก็สวัสดีครับเจอกันใน part ต่อไปก็คือ เป็นเริ่ม part ของการแนะนำการเล่นแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันใน part ที่สี่นะครับผม